สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Saber DX FUUSOUKEN HAYATE สำหรับดาบเล่มนี้ก็เป็นอาวุธประจำตัวของเรนที่จะทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็น Kamen Rider Kenzan ได้ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Kenzan ดาบฟูโซเคนฮายาเตะและซารุโทบินินจาเดน Wonder Ride Book ในส่วนด้านข้าง และเสียงต่างๆที่ออกมาจาก Wonder Ride Book ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆของดาบเล่มนี้ และนี่ก็คือดาบฟูโซเคนฮายาเตะที่มาในธีมสีเขียวสำหรับรายละเอียดในส่วนด้านหน้าก็จะมีลำโพง ช่องใส่ Wonder Ride Book ปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง ในส่วนของ Emblem และรายละเอียดในส่วนด้านหลัง ลูกเล่นแรกของดาบเล่มนี้ก็คือการแยกเป็นดาบสองเล่มที่จะสามารถทำได้โดยกดที่ปุ่มด้านหลัง แล้วก็ดึงออกมา ในรูปแบบนี้นะครับก็จะเรียกว่านิโตริวโหมดหรือรูปแบบดาบสองมือกลไกของดาบเล่มนี้ก็จะอยู่ที่ดาบด้านหน้าทั้งหมด ด้านหลังก็จะมีช่องสำหรับการอ่าน Wonder Ride Book เพื่อใช้ท่าไม้ตายและช่องสำหรับการใส่ถ่าน ดาบในส่วนด้านหลังก็จะไม่มีลูกเล่นของเสียงนะครับ และอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือดาบในโหมดดาวกระจาย ถัดมาก็คือซารุโทบินินจาเดน Wonder Ride Book ที่จะมาในธีมสีเขียวด้านบนก็จะเป็นชื่อหนังสือซารุโทบินินจาเดนหรือตำนานนินจาของซารุโทบิแล้วก็เป็นรูปของนินจาซารุโทบิซาสึเกะด้านล่างก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในหมวดนิทานเรื่องเล่า เมื่อเปิดมาด้านในก็จะเป็นรูปของดาวกระจาย ในส่วนหน้าของการแปลงร่างก็จะเป็นแขนของคาเมนไรเดอร์เคนซันสำหรับรายละเอียดต่างๆก็คือซารุโทบินินจาเดน นินจาแห่งสายลมได้สิงสถิตอยู่ในดาบศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู เสียงแรกก็คือซารุโทบินินจาเดน
とある影に忍ぶは疾風、あらゆる術でいざ候。
เนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้ก็คือสายลมที่ซ่อนอยู่ในเงาได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมเทคนิคที่หลากหลาย เมื่อทำการแยกดาบก็จะมีคำบรรยายว่ารูปแบบดาบคู่ เมื่อเอาสองดาบมาประกอบกันก็จะมีคำบรรยายว่ารูปแบบดาบเดียว
猿飛び忍者伝。とある影に忍ぶは疾風、あらゆる術でいざ候。
และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เคนซันสำหรับคำบรรยายก็คือตำนานนินจาซารุโทบิแบ่งดาบทั้งสองหนึ่งมือดาวกระจายสองมือรูปแบบดาบคู่ฟูโซเคนฮายาเตะม้วนคัมภีร์แห่งพายุดาบคู่แห่งสายลมโคงะเอาชนะศัตรูด้วยวิชานินจาความเร็วระดับเทพ และในส่วนของท่าไม้ตายก็ต้องนำเอา Wonder Ride Book มาอ่านที่ช่องด้านบน สำหรับคำบรรยายก็คือซารุโทบินินจาเดนนินนินฮายาเตะท่าโจมตีด้วยการอ่านนินนิน สำหรับการ scan สองครั้งและ สาม ครั้งก็จะต่างกันที่เอฟเฟกต์คำว่านินนินเท่านั้นเอง
とある三兄弟が繰り広げるお家を守る戦いの物語。
สำหรับคำบรรยายก็คือ ชักดาบอัคคี Wonder Rider ซารุโทบิ ซาสึเกะ พลังของเรื่องเล่าได้สิงสถิตอยู่ในดาบ
必殺読破。猿飛サスケ必殺撃ファイヤー。必殺読破。烈火抜刀猿飛サスケ必殺斬りファイヤー。
し時、聖なる剣に力が宿る。ドラゴンサルトビサスケ、二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。必殺読破。ドラゴンサルトビサスケ必殺撃、ファファファイヤー。必殺読破。烈火抜刀。ドラゴンサルトビサスケ必殺斬り、ファファファイヤー。必殺レイド、邪悪忍者。暗闇必殺撃、習得一戦。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX FUUSOUKEN HAYATE ก็เรียกได้ว่ามีลูกเล่นกลางๆ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย แต่สิ่งที่น่าขัดใจสำหรับดาบเล่มนี้ก็คือ เวลาดึงดาบสำหรับการแปลงร่าง ก็แอบดึงยากอยู่นิดนึงนะครับ และเวลาประกอบดาบเอง ก็ต้องให้ลงล็อกพอดีอีกด้วยสำหรับ Kamen Rider Saber นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว ดาบพิเศษเล่มต่างๆ หลายๆร้านก็เริ่มเอามาลดราคากัน ดาบฟูโซเคนฮายาเตะเล่มนี้ ก็เรียกได้ว่าหาได้ไม่ยากและราคาไม่แพงเท่าไหร่อีกด้วย ถ้าใครสนใจก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ